บวชป่า สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำเร็จไปแล้วด้วยดี ขอขอบคุณลูกหลานทุกคน ที่ อาสา รักษาป่าต้นน้ำ ไว้เพื่ออนาคตของพวกเรา ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบห้า แล้ว ปีหน้าก็ ยี่สิบหก เราก็ทำกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าป่ารักน้ำ น้ำย่อมรักป่า พวกเรามีน้ำใช้ มีป่าอุดมสมบูรณ์ เราต้องช่วยกันรักษาตลอดไป จริงไหม นี่น้ำตกตีนโพลง แล้วพบกันใหม่นะครับ ปีหน้าอย่าลืม สิบสอง สิงหามาบวชป่าร่วมกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ